สวัสดีครับพบพ้อกับเกษตรบ้านสวนอินดี้อีกเช่นเคยครับ วันนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้จะพาพี่น้องเข้ามา ตัดกิ่งตอน ของลิ้นจี่ไปชำกันครับมาเบิ่ง กิ่งที่ได้ ตอนไว้นะครับเนาะ ว่ารากเพิ่นออกดีส่ำใดนี่ครับ รากออกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดไป ชำใส่ถุงกันนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ หลังจาก ตัด ตุ่มตอนมาแล้วนะครับเราก็จะได้เอามา แช่ไว้ในน้ำซึ่งเป็นน้ำที่ผสมไว้แล้วครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราก็จะเอา แช่ไว้ในน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ประมาณ สามสิบนาทีนะครับ ช่วงที่เรากำลังเอา ลงแช่ไว้ให้เพิ่นน้ำได้ ซึมเข้าในตุ่มตอน ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็มาได้มาผสมดินไว้แล้วนะครับ ส่วนผสมดินเพาะชำเรา ก็จะมีแกบ เก่านะครับ แกบดิบนี่แหละแต่ว่า จะได้ผ่านการหมักมาแล้วสามเดือนนะครับ สองส่วนแล้วดิน เป็นปุ๋ยหมักของเราอีก สามส่วน แล้วก็ ปุ๋ยมะพร้าวอีกหนึ่งส่วนนะครับผสมกันไว้ เดี๋ยวต่อต่อไปเราก็จะได้มา ชำใส่ถุงกันนะครับ กลับไปเบิ่งวิธีชำใส่ถุง กันเลยนะครับสำหรับดินจี ครับหลังจากเราผสมดิน ชำไว้เสร็จเรียบร้อยเราก็เตรียมใส่ถุงเลยนะครับ ที่ได้เอา กิ่ง ตอนของ ดินจี แช่น้ำ หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะครับน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็เจือจางแล้วนะครับจังค่อยเอาไปแช่ เราก็มาเตรียมดินเพาะชำนะครับใส่ถุง ก็ ใส่เข้าไปประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามของของถุงนะครับ นะครับทำให้เป็น แน่นโตนิดนึงนะครับเนาะ ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามของของถุงนี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา กิ่งลิ้นจี่ ที่เรา ได้แช่น้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะครับ ที่เพิ่นออกรากเต็มเลยนี่แหละครับ ก็มาแกะ ถุงพลาสติกที่ตุ่มตอนออก นะครับ เราก็ แกะออกได้เลยนะครับค่อยๆแกะ เพราะตุ่มตอนเราก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับ สไตล์บ้านๆเรานะครับ ช่วงแกะก็ระวัง รากเพิ่นจักหน่อยนะครับพี่น้อง พอรากเดี๋ยวรากเพิ่นขาด นะครับ นี่ครับก็จะมีส่วน หักส่วนขาดบ้าง หลังจากนั้นก็เอามาลงใส่ ถุงนะครับ แล้วก็ค่อยเอาดิน ช้ำเฮาลงใส่ด้านข้างนะครับ ใส่ แล้วก็เอา ยัดๆให้มันแน่นๆจักหน่อยนะครับเนาะ ใส่มือเฮาแทงยัดๆๆลงไป นี่เพิ่นได้ มีความหนาแน่น ก็ถือว่ายัดยัดให้แน่นพอสมควรนะครับ ยัดเข้าไปจนเต็มเต็มถุงนะครับ ให้มันเต็มถุงเลยนะครับพี่น้อง ถุงเขาก็จะใส่ถุงขนาด บ่ใหญ่เกินไป พอเพิ่นติดแล้ว ถ้าเรายังบ่ทันได้ มีเอาไปลงดินเราก็จังค่อยมา มาเปลี่ยนถุงให้เพิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะตอนนี้เราใส่เป็นถุงเก่า หลังจากเรายัด ลงไปให้แน่นแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ หลักมาปักนะครับ เพื่อประคองบ่ให้เพิ่นล้มเลยนะครับเนาะ แล้วก็ปักลงไปเลยนะครับ หลักนี่ก็ปักลงให้ถึง ก้นถุงเลยนะครับแล้วก็ค่อยมา เอาเชือกฟางรัดนะครับ ใหม่ เอาแนบเข้าติดกับ กิ่งที่เรา เป็นมานี่แหละครับเอาไม้แนบติดแล้วก็มัด ให้แนบติดไว้เลยนะครับเพื่อให้เพิ่นแข็งแรง มัดแค่รอบเดียวก็พอนะครับพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์บ้านสวนอินดี้ แค่ซ้ำนี้ก็ได้ กิ่ง ของ ลิ้นจี่เอาไว้ปลูกนะครับ ซึ่งของเฮาก็ ซื้อมาว่าเพียงแค่ต้นเดียวนะครับเฮาก็มาขยายกิ่งออกนะครับ ปีนี้ต้นเขายังไม่ทันโต เฮาก็จะขยายได้ทั้งหมดก็อยู่ที่ ประมาณเจ็ดต้นนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย เฮาก็นำไป ตั้งไว้ในที่ แดดลำไรนะครับ ซึ่งเขาก็เอามาตั้งไว้ในป่าฝรั่งนะครับ บ่ให้เพิ่นโดนแดดโดยตรงนะครับพี่น้องนี่ เราจะตั้งไว้ใน ใต้ร่มฝรั่ง หลังจาก เราทำเสร็จเรียบร้อย ก็ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องเข้ามา เบิ่งวิธีการ ชำกิ่งของ ต้นลิ้นจี่นะครับกิ่งตอน เอาไว้ขยายพันธุ์ ทำเองนะครับ เพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับ